คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส คุณลดามาเล่าเรื่องกับ The Ghost Radio ของเราล่าสุดก็คือคำสารภาพบาป เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ครั้งนี้คุณลดามาพร้อมกับเรื่องที่น้องเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตอนที่ไปเที่ยวที่ประเทศเพื่อนบ้าน และก็ได้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับ เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา คุณลดามาพร้อมกับเรื่องนี้ฮะ โรงแรมเพื่อนบ้าน มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณลดากันเลยครับ สวัสดีครับ คุณลดา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะเพิ่งกลับมาจากไป สักการะท้าวเวสสุวรรณ <laughs> ที่วัดจุฬามณี
ที่วัดจุฬามณีคนเยอะไหม
โอ้โห
อือหือไม่ต้องพูดถึงวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะ <laughs>
เออวันนั้นผมไปวันธรรมดาก็ก็เยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะ โหวันนี้คือแบบ เหนื่อยอะค่ะพี่แจ๊คสุดเลยอะแต่ว่าก็ก็คือแบบ
อืมอืมอืม
ก็โอเคค่ะฝ่าฟัน
สุขใจสบายใจ
สบายใจดีค่ะได้ไปทั้งได้ได้ไปถึงสองวัดเลยในวันเดียวกัน
เออ ไปวัดไหนบ้าง
ก็เลยแบบรู้ ไปวัดจุฬามณีแล้วก็อีกวัดหนึ่งค่ะชื่อวัดนางตะเคียนโอ้โห
อืม
ไปเจอท้าวเวสสุวรรณสี่ร้อยกว่าปีอายุ
อืมอืมผมไปมาหมดแล้วทั้งสองวัดเมื่อล่าสุดมานี้เองไปวัดนางตะเคียนก่อนแล้วก็ไปวัดจุฬามณีมา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
เออนะฮะไป
เนี่ยค่ะก็เพิ่งไปเห็นมาที่วัดนางตะเคียนคือโอ้โหแบบขนลุกค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าแบบ
ครับ เขาว่ากันว่าตรงนั้นน่ะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์แรก
ใช่ค่ะใช่องค์แรกเลยเพราะว่าตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานู่นเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม ครับผม อ่ะใครมีโอกาสไปแถวๆนั้นก็ไปสักการะไปไหว้กันได้เพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
บางคนบูชานับถือ
ค่ะ
เอ
ใช่ค่ะก็เอาเอาเอาบุญมาฝากพี่แจ๊คแล้วก็ทีมงานแล้วก็
อ
เอฟ ซี The Ghost ทุกๆคนเลยนะคะ
สาธุครับอนุโมทนาด้วย
ค่ะสาธุค่ะ
ครับผมมาคุณลดาครับเรื่องนี้น้องเล่าให้ฟังตอนที่ไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ได้เข้าไปพักที่โรงแรมแห่งนี้ชื่อโรงแรมไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ได้ค่ะ
เขาไปประเทศอะไรมาฮะ
อืมบอกได้ใช่ไหมคะ
บอกประเทศบอกได้
อ๋อโอเคประเทศลาวค่ะประเทศลาวใช่
ประเทศลาวโอเคสปปลาวนะ
ใช่ค่ะ
โอเคมาเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงคุณลดาครับ
โอเค ค่ะเบื้องต้นต้องบอกก่อนเลยว่าน้องคนนี้ชื่อน้องฝ้ายเป็นน้องเป็น
ครับ
จริงๆไม่ใช่น้องแต่ว่าเป็น เอฟ ซี ชาว The Ghost เนี่ยแหละค่ะที่มาฝากเรื่องเอาไว้
ครับ อืมอืม
นะคะที่แบบว่า คือต้องต้องบอกงี้ก่อนสืบเนื่องเนี่ยก็คือน้องอ่ะได้โทรโทรมาคุย
ครับ
ก็อย่างที่อาจารย์หลายๆคนทราบกันก็คือดูดวงไพ่ยิปซีกันอยู่ใช่ไหมคะก็ในตอนนั้นเนี่ยต้องต้องสืบสืบสาวเท้าความก่อนที่น้องจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม ครับ
นะคะ ตอนนั้นน้องฝ้ายก็โทรมาคุยกันตามปกติก็คุยกันโน่นนี่นั่นสารพัดไป
อืม
ในระหว่างที่คุยกับน้องอะค่ะ เอ่อจะมีเสียงของผู้หญิงอะนะคะ นั่งอยู่ข้างๆแล้วก็จะจะเหมือนกับเขาเรียกว่าเขาจะแบบออกแนวแบบพูดส่งเสริมตลอดเวลาค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
เช่นเช่นสมมติว่าหนูคุยกับน้องว่าอ่ะอ่ะน้องถามอะไรมาพอเราตอบไปแบบนี้แบบนี้ก็จะมีเสียงข้างๆแบบอืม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 
อืมอืม
ใช่เสียงเขาจะออกแนวเล็กๆแบบนี้นะคะ
อืม
ใช่แต่น้องฝ้ายเนี่ยจะเป็นเสียงห้าวๆเสียงจะคล้ายๆหนูนี่แหละค่ะลักษณะประมาณนั้นแล้วก็ก็หนูก็คุยอีกสักพักก็จะมีเสียงคนหัวเราะแบบ
ครับ
<laughs> จริงเหรอ
อืม
อย่างนี้
อืม
อ่ะไอไอเราก็นั่งฟังไปพี่แจ๊คโอ้โหเราก็ขนลุกอยู่เลยค่ะก็นั่งนั่งฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ก็คุยกันไปอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นชั่วโมงนะคะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ในในเสียงที่ได้ยินแบบนั้นมาจนถามน้องฝ้ายว่าจนจนแบบเอ่อคุยกันใกล้จะจบละตอนแรกก็บอก
อืม
อ่ะหนูอยู่กับใครอ่ะหนูอยู่กับเพื่อนเหรอหรือว่าอยู่กับน้องน้องสาวเขาก็บอกพี่หนูอยู่คนเดียว
อืม
อ่ะทีนี้ไอเราก็แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วหนูเปิดทีวีหรือเปล่า
อา
น้องก็บอกว่าเออทีวีแหละพี่หนูเปิดทีวีโอเคเสียงทีวีน้องก็บอกว่างั้นเดี๋ยวหนูปิดทีวีก่อนนะหนูก็บอกว่าโอเคอ่ะอ่ะอ่ะฝ้ายปิดทีวีเลยแต่ในขณะที่น้องเขาปิดทีวีค่ะพี่แจ๊คก็ยังมีเสียง
อาๆ ครับ อืม
อืมจริงเหรอ
เสียงแทรกมาจากทางโทรศัพท์เปล่า?
พี่แจ๊คคือคือมันเป็นอันนี้คือหาคำตอบไม่ได้จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับแบบเอาจริงๆอะมันเหมือนเสียงบรรยากาศของคนที่นั่งอยู่รอบข้างแบบเหมือนคนเปิดลำโพงแล้วมีคนแบบฟังอยู่ด้วยแล้วตอบอ่ะทีนี้พอจากนั้นนะคะพอจากนั้น
อา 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 อา
มันมีเสียงอยู่ก็ถามว่าเดี๋ยวฝ้ายฝ้ายได้เปิดแอป TikTok
อา
อ่า YouTube หรืออะไรที่มันค้างอยู่ไหม
อา
เขาบอกพี่ตอนนี้หนูอยู่บ้านคนเดียว
อา
แล้วไม่มีใครอยู่เลยอยู่ในห้องแล้วหนูไม่ได้เปิดแอปอะไรเลย
อา อืม
ซึ่งหนูก็บอกว่าเดี๋ยวฝ้ายลองปิดแบบว่าเออเคลียร์เคลียร์โทรศัพท์นิดนึง
อืม
น้องก็แบบอ่ะหนูเคลียร์โทรศัพท์ให้หมดละทีนี้พอเคลียร์แล้วหนูก็ถามน้องว่าฝ้ายปิดแล้วใช่ไหม
อืม
ฝ้ายบอกว่าปิดแล้วพี่แล้วก็มีเสียงตอบอีกมากลับมาอีกอีกคำนึงว่าใช่ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันชัดมากไอ้คำว่าใช่ค่ะตอนนั้นนะแทบจะเอาโทรศัพท์เขวี้ยงทิ้งเลยอ่ะเพราะมันเต็มหูเลยพี่แจ๊คแล้ว
อาๆครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยก็เลยแบบเฮ้ยฝ้ายมัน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 เป็นเสียงอย่างเงี้ยก็ก็ต่างคนต่างกลัวทีนี้ฝ้ายก็บอกเอาอย่างงี้พี่หนูจะเล่าให้พี่ฟังอยู่เรื่องนึงหนูเนี่ยเป็นคนชอบเจอกับประสบการณ์แบบเนี้ย
อืม อืม ครับ
บ่อยมากเพราะว่าน้องอ่ะหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนมีเซนส์
อืม
สองเขาชอบสวดมนต์นะคะไปไหนก็จะสวดมนต์ทุกที่
ครับ
จนเนี่ยค่ะน้องได้มาเล่าเรื่องเนี้ยน้องก็ก็เหมือนเล่าไว้หลายเรื่องแต่น้องฝากเรื่องเนี้ย
อืม
เอาไว้นะคะน้องก็บอกว่าถ้าพี่มีโอกาสหนูฝากถ่ายทอดใน The Ghost หน่อยเพราะหนูอ่ะอาจจะเล่าไม่ไม่รู้จะเรียบเรียงยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อา
ค่ะก็เริ่มเลยนะคะเหตุการณ์ของโรงแรมเพื่อนบ้านก็ผ่านมา
ครับ
สามสี่ ปีก่อนนะคะประมาณนั้นน้องบอกว่าปกติอะฝ้ายเนี่ยจะไปพักที่แบบเขาเรียกว่าโรงแรมที่เขาไปประจำ
อืม
ในในในก็ที่สปป.ลาวนั่นแหละค่ะ
ครับ
ก็คือเขาจะไปโรงแรมเนี้ยไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะไปโรงแรมเนี้ยอาจจะไปด้วยงานด้วยหรือว่าไปเที่ยวด้วยนะคะ
อืม
จนเหมือนมีความรู้สึกว่าเบื่อแบบตัวเองมันเริ่มเบื่อหน่ายเบื่อบรรยากาศเบื่ออะไรต่างๆตอนนั้นที่เขาไปก็จะมีเพื่อนไปด้วยนะคะเป็นเพื่อนแบบเพื่อนร่วมงานแต่เขาก็จะพักกันคนละห้องเพราะซึ่งบางคนก็อาจจะมีเอาแฟนไปนะคะแต่ตอนนั้นน่ะคือน้องฝ้ายไปคนเดียวนะคะทีนี้เขาก็เลยเหมือนเปลี่ยนบรรยากาศก็ไปได้แบบอีกโรงแรมอีกที่นึงซึ่งก็ไกลกันพอสมควรเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
ก็ไปได้ที่นั่นแทนพอเข้าไปถึงก็ตามปกติเลยค่ะเหมือน
อืม
เช็คอินนะคะได้กุญแจนะคะได้กุญแจมากุญแจเป็นกุญแจพร้อมคีย์การ์ด
ครับ
ก็ได้เลขหกหนึ่งสองนะคะพอได้กุญแจเนี่ยพนักงานก็เอาคีย์การ์ดให้อะไรต่างๆน้องฝ้ายเขาก็เดินขึ้นขึ้นห้องไปเองนะคะโดยที่ไม่ได้มีพนักงานไปส่งแต่อย่างใดก็ก็โอเคก็ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนั้น
อืม อืม
ในระหว่างที่จะเข้าห้องอะค่ะเอาคีย์การ์ดเนี่ยพยายามที่จะแตะประตูมันเป็นมันเป็นใช้คีย์การ์ดเนาะแตะ
ครับ
แตะประตูยังไงมันก็ไม่ออก
อืม
เขย่ายังไงก็ไม่ออกทีนี้มันก็มีมีกุญแจด้วยเขาก็ไขกุญแจก็ไม่ออก
อืม
คือตอนนั้นอะตัวเองคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะดีเหรอวะอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นคนเชื่อเรื่องเนี้ยอยู่แล้ว
อืม
แบบห้องนี้มันจะดีเหรอวะแบบมันมันมันเปิดไม่ออกตั้งแต่แรกเลยนะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เขาก็เอ๊ะนิดนึงเขาก็เออไม่เป็นไรก็เดินลงไปข้างล่างใหม่ลงลิฟต์ไปไปเปลี่ยนไปบอกพนักงานพนักงานก็เหมือนเหมือนหายไปแป๊บนึงอะค่ะแล้วก็อาจจะเหมือนเอาไปเปลี่ยนให้หรืออะไรไม่ทราบนะคะก็เอากลับมาเหมือนเดิม
อืม ครับ อืม อืม
ไฟก็ขึ้นมาทีนี้ก็แตะตึกตึกก็ออกเลยเปิดได้เลยนะคะในระหว่างนั้นเขาก็เข้าไปเอ่อวางสัมภาระอะไรตามปกตินะคะซึ่งก็เอาของไปเก็บแล้วก็ตัวเองก็ไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะจนถึงเวลากลางคืนก็ขึ้นมานอนพอฝ้ายขึ้นมานอนเดี๋ยววันนั้นเนี่ยเขารู้สึกเขาเหนื่อยมากเพราะว่าเหมือน
อืมอืม อืม
เหมือนเขาอาจจะทั้งทำกิจกรรมเรื่องงานด้วยต่างๆก็อาบน้ำเลยนะคะอาบน้ำแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วตัวเองก็ไม่ได้สวดมนต์นอน
ครับ อืม
เหมือนตามปกติที่ตัวเองเคยสวดนะคะพอจากนั้นเนี่ยเหมือนเขาแบบเขารู้สึกว่าเขานอนไม่สบายตัว
อืม
เหมือนหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นแบบผุดลุกผุดนั่งอะค่ะก็มองนาฬิกาก็เหมือนประมาณตีหนึ่งเนาะ
ครับ อืม
เขาก็เออก็นอนต่อแบบก็เหมือนทำไมคืนนี้มันรู้สึกแบบมันยาวนานเหมือนมัน มันช้าจังเลยอะไรเงี้ยเวลาเดินผ่านไปช้าจังนะคะเขาก็แบบหลับๆตื่นๆของเขาจน
ครับ
เหมือนกระทั่งแบบเขาก็พยายามข่มตาให้หลับนะคะ
อืม ๆ
ในในตอนนั้นไฟอ่ะไม่ได้ไม่ได้มืดตึ๊ดตื่นนะพี่แจ๊คมันเป็นเหมือน
ครับ
เหมือนสลัวสลัว อ่าโดยที่มันมันมันเป็นเหมือนไฟไฟนวลๆนะคะมีโคมไฟอะไรเงี้ยเนอะ
อื ม ๆ ๆ
ทีนี้ฝ้ายอ่ะเขาเปิดทีวีไว้ด้วย เขาไม่ได้ปิด
ครับ
เหมือนกับแบบเออมีทีวีเป็นเพื่อนด้วย
อืม
เขาก็ หลับตา แล้วเหมือนเขาเริ่มลืมตาขึ้นมาในช่วงหนึ่งอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม
พอสายตามันแบบเหมือนมันเริ่มโฟกัสกับอะไรบางอย่างได้
ครับ
เขาก็จับภาพเหมือนในห้องอะ มีแม่ลูกอะค่ะสองแม่ลูก
อืม
นะคะ คุณแม่เนี่ยผมยาวมากเลย
ครับ
นะแล้วก็ลูกเนี่ยเป็นลักษณะเป็นเป็นลูกชาย
อา
ตัวเล็กนะคะเขาบอกว่าแม่เนี่ยเป็นเหมือนหน้าขาวๆตัวขาวๆเหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะเป็นแบบผิวขาวๆตัวเล็กๆนะคะเด็กก็น่ารักน่ารัก
อืม
เหมือนเขาใช้ชีวิตอะค่ะอยู่ในห้องของเขาแบบเหมือนคนแบบมาพักโรงแรมทั่วไปตามปกติอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ในห้อง ดูทีวีนะคะนั่ง นั่งโซฟา
อืม
เดินไปหยิบของ เดินไปส่องกระจกหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
ต่างๆก็คือเหมือนเป็น เป็นคนที่มาใช้ชีวิตอยู่แล้วฝ้ายเนาะนอนมองเขา
อืม
เขาแบบทำกิจกรรมต่างๆทำกิจวัตรต่างๆ
ครับ
กับสองแม่ลูกเด็กก็ เล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นอ่ะเขารู้สึกแบบฝ้ายอ่ะเขารู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย อะไรวะมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนเริ่มเริ่มที่จะแบบ เขาเรียกว่าตั้งสติแล้วก็เหมือนจะสวดมนต์พยายามจะสวดมนต์แต่ตอนนั้นก็คือเหมือนนึกบทสวดอะไรเงี้ยไม่ออกเลยนะคะเหมือนนึกนึกอะไรไม่ออกเลยก็
อาๆ ๆ
รู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีวะทำไงดีวะไอตอนระหว่างว่าทำยังไงดีทำยังไงดีอ่ะ พี่แจ๊คผู้หญิงอ่ะเขาหันมามอง
อืม
หันมาแบบควักอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วไอ้มองก็คือเหมือนแบบ ไม่คือเขาเขารู้ว่าเหมือนฝ้ายเห็นเขาอะ
เออ ๆ
ฝ้ายก็แบบอ้าวเขาเห็นเราแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าเขาเห็นเราแน่ๆจากนั้นฝ้ายก็เหมือนหลับตาพอเริ่มหลับตาเขารู้สึกว่ามีอะไรมาดุกดิกดุกดิกอยู่ที่เท้าเขาตรงผ้าห่มนะคะเขาห่มผ้า
เออ อืม อืม ครับ
ตอนนั้นลักษณะที่เขานอนอ่ะคือห่มผ้าถึงหน้าอกนะคะปิดเลยปิดหน้าอกปิดแขนก็คือแนบลำตัวไป
อืม
ข้างๆก็คือผ้าปิดหมด
ครับ
เขาก็รู้สึกว่ามีอะไรเนี่ยมาดุกดิกอยู่ในผ้าห่มซึ่งอยู่ปลายเท้า
อืม
จากนั้นค่ะเหมือน ตัวเขาเองเขาก็เริ่มลืมตาแต่เขาลืมตามาเขาไม่เห็น ไม่เห็นผู้หญิงนั้นแล้วนะ
อืม
แต่ไอจุดที่เขาจะโฟกัสดังต่อไปเนี่ยก็คือปลายเท้า
ครับ
มันก็แบบขยุกขยิกขยุกขยิกขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค
อา
ค่อยๆแบบ
อา
เลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆข้างลำตัวเขาอะ
ครับ
จนมาถึงแขน
อืม
เขามีความรู้สึกเหมือนมันเป็นแบบ มันลักษณะเขาก็รู้สึกผมหรือเปล่าวะ
อา
เหมือนจะเป็นผมอะค่ะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันโผล่พ้นผ้าห่มขึ้นมาค่ะพี่แจ๊ค
อา อา
มันเป็นหัวคนที่มีผมอะค่ะ
อา
แล้วจากนั้นคือฝ้ายเขาก็แบบ เขาก็ไม่รู้ทำไมเขาก็สวดมนต์เนาะแบบมันเร่งสวดสวดอะไรผิดๆถูก
เหมือน เหมือนหัวอันนั้นน่ะพยายามกระดึบกระดึบกระดึบจากในผ้าห่มโผล่ออกมา
ๆจะโผล่ขึ้นมา ใช่ค่ะจนมันจะจนมันจะโผล่ออกมาอยู่แล้วพี่แจ๊คมันเป็นเป็นหัวคนเป็นผมออกมาเส้น
เออ อา อาอา
ดำๆกระจายกระจายแล้วอ่ะ
ครับ
เขาก็แบบ จากนั้นเหมือนเขาก็ลุกขึ้นมาพรวดขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความที่เขา สวดอะไรไม่รู้แล้วก็นึกถึงพ่อถึงแม่
ครับ
วิ่งออกไปได้ก็คือออกนอกห้องไปเลยนะคะแต่ในระหว่างที่เขาวิ่งออกนอกห้องไปเขายังได้ยินเสียงหัวเราะตามหลังไล่หลังไปเลยค่ะ
อืม อืม
เหมือนหัวเราะชอบใจสะใจว่าแบบ หลอกได้แกล้งได้อะไรอย่างเงี้ย
อา
เขาก็วิ่งออกไปจนไปเคาะห้องเพื่อนแบบไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผีหลอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
ครับ
เหมือนแบบ หลุดไปแล้วตอนนั้นก็คือบอกเพื่อนว่าฉันฉันไม่ขออยู่ตรงนี้แล้วฉันขอย้ายโรงแรมได้ไหมเพื่อนก็ดีนะคะก็
อืมอืม ครับ
ก็เหมือนเหมือนไปเป็นเพื่อนนะคะก็มีคนไปเป็นเพื่อนกลุ่มหนึ่ง
อืม
ก็ย้ายออกไปนะคะ
อืม
พอจากนั้นเนี่ย เหตุการณ์มันก็ ก็เป็นการที่กลับมาประเทศไทยนะคะ
อาอา
พอหลุดจากโรงแรมนั้นมาได้เขาก็รู้สึกว่าเขาจะไม่กลับไปที่นั่นอีกนะคะ
อืม
จากนั้นเขากลับมาประเทศไทยพี่แจ๊ค
ครับ
มันเวลามันก็ผ่านไปแค่วันถึงสองวัน เขาต้องกลับมาสัมมนาอบรมนะคะที่ประเทศไทยต่อ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขากลับมาอบรมที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
อืม
นะคะ ตอนนั้นก็ อบรมเสร็จมันก็เป็นเวลาที่แบบดึกละนะคะมันก็ก็มืดแล้วล่ะสองสามทุ่มเลย
ครับ
ก็เดินไปเข้าห้องน้ำกับกลุ่มเพื่อน
อืม
นะคะ กับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ในระหว่างที่เดินไปเนี่ยห้องน้ำอ่ะมันเหมือนจะเป็นทางเดินที่เหมือนต้องอ่าต้องเข้าแบบซอกตึกเล็กๆไปอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนไปข้างๆซอกตึกอย่างเงี้ยไปตามทางนะคะมันก็มืดด้วยแบบไฟก็สลัวมากไม่ค่อยมีไฟ
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วเพื่อนอ่ะด้วยความที่พอรวมกันเป็นกลุ่มอะค่ะ ก็จะแน่นอนพอดึกแล้วก็จะยิ่งคึกคะนองถูกไหมคะก็
อืมอืม
อ่ะปากละทีนี้ก็แบบ เฮ้ย มันต้องเผื่อมันต้องมีแบบผีอะไรเงี้ยมายืนเฮ้ยถ้ามีคนมายืนขวางเราตรงนี้ทำไงวะมันต้องเป็นผีเฮ้ยมึงนึกถึงผีผมยาวดิอะไรเงี้ยคือแบบ
อืม ครับ
ต่างคนต่างพูดไปต่างๆนานาในเรื่องของผีทั้งนั้นเลยนะคะ
อืมอืม
มีฝ้ายคนเดียวที่ไม่ได้พูดแล้วฝ้ายก็เตือนเพื่อนว่าเฮ้ยอย่าพูดเลยมันน่ากลัวมันดึกแล้วแล้ว
อา
แล้วฉันไม่โอเคว่ะ เพราะว่าอาจจะด้วยตัวเองเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่แบบเพิ่งเจอมาแล้วยังขนหัวลุกไม่หาย
อืม
เมื่อสองวันก่อนนะคะ ก็ ฝ้ายก็แบบเหมือนเดินก้มหน้าก้มหน้าไปไม่ได้สนใจอะไรหรอก
ครับ
นะคะก็ รีบเข้าห้องน้ำนะคะเพื่ออยากจะรีบกลับบ้านไปพักผ่อนให้เร็วที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ทีนี้ก็ เข้าห้องน้ำอะไรเสร็จทำธุระเสร็จก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปกลับบ้านไปนะคะ
ครับ
ทีนี้พอเขากลับมาบ้านเนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาก็เพลียมากละหลังจากที่กลับมาจาก ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
แล้วก็กลับมาอบรมอีกอะไรอีกเจอเรื่องขนลุกผีอะไรต่างๆมาอีก
ครับ
ก็กลับมาบ้านก็มาเจอแฟนนะคะเจอแฟนเขา ตัวฝ้ายเองอ่ะเขาก็เหมือน ไม่ไหวแล้วนะเขาก็นอนละเขาก็ก็มีการเหมือนเล่าให้แฟนฟังนะแบบ
อืม
แบบเหมือนก็เล่าเหมือนกันว่าแบบเออเจออะไรมาก็ก็เล่าไปอะไรเงี้ย แล้วแฟนเขาก็ค่อนข้างกลัวนะคะแฟนเขาเป็นผู้ชายนี่แหละเขาก็ค่อนข้างกลัวเขาก็เลยแบบเหมือนเตือนว่าเฮ้ยไม่สวดมนต์นอนหรอ
ครับ อืม
สักหน่อยไหมเพราะเพิ่งเจอเหตุการณ์อะไรไม่ดีมานะเขาก็บอกเขาเขาไม่ไหวแล้วจริงๆเหมือนเขาแบบจะไม่สบายด้วย
ครับ
จะเป็นไข้ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนมันแบบ อาการเริ่มไม่ค่อยดีนะคะ
อืม ๆ
เขาก็แบบเดี๋ยวขอไม่สวดวันนึงแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวนอนละ แต่เขาไม่ได้ทานยาอะไรทั้งสิ้นนะ
ครับ
นะคะ เขาก็ด้วยความที่เริ่มนอนไปแต่แฟนเขาอะก็อยู่ดีก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็เหมือนสวดมนต์ก่อนนอน
อืม
สักหน่อย
อืม
ด้วยความที่กลัวที่ฝ้ายเล่านะคะ ตัวฝ้ายเองก็นอนไปเลยค่ะแบบ แต่มันรู้สึกอึดอัดกระสับกระส่าย
ครับ
ตอนนั้นอะมันรู้สึกว่าเหมือนเขารู้สึกว่าแฟนเขาก็สวดมนต์อยู่ตามปกติแต่แต่ทำไมตัวเขาแบบเหมือนขยับตัว
อืม
เริ่มจะไม่ได้นะคะเหมือน
ครับ
เอาจริงๆคือขยับได้แต่ศีรษะแต่หัวหันไปหันมาเนี่ยได้ก็พยายามเรียกแฟนก็ไม่ได้ยิน
อืม
เรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่ไม่หันมาไม่ได้ยินเขาก็นั่งสวดมนต์ของเขาอยู่อย่างนั้นนะคะ
ครับ
เรียกไงก็ไม่ได้ยินตัวเองก็เลยแบบเหมือนแบบ เฮ้ยเธอเธอแบบเหมือนพยายามยังไงก็ก็ก็ไม่ไม่ได้อ่ะจนกระทั่ง
อืม
ตัวเขาเองเขามีความรู้สึกว่า ลองแบบฮึดอีกอึดใจนึงอ่ะ
อืม
เราก็เหมือนแบบ ตะโกนดังๆเลยเรียกแบบ เธอ แล้วตอนนั้นค่ะระหว่างนั้นหัวฝ้ายเขาก็หันไปมองแฟนพอดี
อืม
เหมือนแฟนเขาจะได้ยินนะคะ
อืม
แฟนเขาหันมา
อืม
แต่ที่หันมาไม่มันไม่ใช่หน้าแฟนค่ะพี่แจ๊ค
อา
มันเป็นหน้าผู้หญิงที่ผมยาวแต่อันนี้คือหน้าคล้ำแบบ
ครับ
หน้าดำมืดเลยแต่มีปากมีตามีจมูกมีทุกอย่างแต่ผมยาวแล้วหันหน้ามองเขาแบบ
อืม
เหมือนประมาณว่าแบบเรียกทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับครับ
ใช่แล้วทีเนี้ยฝ้ายเขาก็เหมือนแบบตอนนั้นเขาตกใจแล้วเขาก็เหมือนเหมือนจะกรี๊ดแต่กรี๊ดไม่ได้
อืม
สักพักหนึ่งเขาก็ มีความรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะมันเป็นแรงดันอะไรไม่ทราบ
อื
คือดันตัวเองอ่ะ
ม ๆ
จากหัวบนหมอนนะคะลงไปปลายเตียงเลย
อืม ครับ
ดันตัวเองลงไปปลายเตียงซึ่ง ถ้าเขาดิ้นอ่ะเขาต้องดันไปข้างๆใช่ไหมคะแต่เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเขามีแรงดึงอะไรสักอย่างที่มันดึงเขาให้จะลงไปปลายเตียงจนขาเขาอ่ะมันไปลอยอยู่กลางอากาศ
อืม อืม ครับ
ทีนี้แฟนเขาอ่ะก็หันมามองเขาจริงๆ
อืม
แล้วก็ถามว่าฝ้ายเป็นอะไร
ครับ
เป็นอะไรฝ้ายเขาก็บอกว่า เขาก็เหมือนแบบไม่รู้ไม่รู้แบบเหมือนเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแฟนเขา
อืมอืม
แฟนเขาก็ก็เชื่อที่เชื่อเพราะว่าตัวฝ้ายอ่ะเหมือนเหมือนโดนดึงลงไปข้างล่าง
อืม
แบบนั้นก็เลยแบบเหมือนเขาก็เลยคิดว่ามันไม่มีอะไรที่ไม่ปกติละ
ครับ
ตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าหรือวิญญาณที่ ประเทศเพื่อนบ้านตามเขามา
อืม
หรือวิญญาณที่ซอกตึก
อืม
มหาวิทยาลัยแห่งนั้นตามเขามากันแน่
อืม
เนี่ยค่ะคือสิ่งที่เขาแบบสงสัยอยู่ตอนนี้ว่ามันมีวิญญาณสองดวงที่มัน
มาจากไหนกันแน่
ใช่มันแต่เป็นผู้หญิงผมยาวทั้งคู่แต่อีกคนหนึ่งคือ
แล้วเขา อืม
ขาวอีกคนหนึ่งคือหน้าดำจากนั้นคือฝ้ายไปบวชเลยพี่แจ๊ค
แล้วยังไงอะ ยังไงคือ หมายถึงเออผมจะถามว่าเขาปล่อยอย่างนั้นเหรอ
ค่ะ ยังไงนะคะ
เขาปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอ อ้าว
เขาปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอหมายถึงว่า
คุณดาอืม
ค่ะพอดีเมื่อกี้ใส่เขาเอ
อืม่
อเขาก็เลย จากนั้นเช้ามาเขาเลยไปบวชวัดเลยค่ะไปถือศีลปฏิบัติธรรมเป็นชีพราหมณ์
อืม อืม อืม
ถือศีลแปดไปเลย
อืม
เขาก็บอกว่าเขาไปเจ็ดวันเลยเขาบอกเขาไม่ไหวแล้วเขาอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
เพราะว่าเขาไม่รู้ว่า คือใครกันแน่ที่แบบมาในตอนนั้นนะคะแบบ
อืม อืม
จะจะมาจากไกลหรือว่าจะมาจากใกล้อะไรเงี้ยค่ะอืมแต่คือประเด็นคือเป็นผู้หญิงเหมือนกันทั้งคู่
ครับ อืมอืม
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เนี่ยแหละค่ะเรื่องราวทั้งหมดมีอยู่เท่านี้ค่ะ
นั่นแหละสิ่งที่ผมถามคือหมายถึงว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยคุณลดากำลังจะบอกว่าเสียงที่คุณลดาได้ยินเนี่ยคือเธอคนเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยหรือว่าผีตัวเนี้ยยังตามน้องเขาอยู่
พี่แจ๊คเนี่ยอันเนี้ยหนูไม่ทราบจริงๆแต่หนูยังสงสัยอยู่ตอนเนี้ยเพราะหนูอะยืนยันแบบสาบานร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าได้ยินจริงๆแล้วหนูก็งงมากว่า
อืม อืม
เฮ้ยเนี่ยพูดหนูขนลุกมากเลยพี่แจ๊คตอนนี้
เออ เออ
คือมันยังจำเสียงที่เขาพูดอยู่ข้างๆอ่ะได้ชัดเจนแบบมากเลยค่ะมันเหมือน
เออ
ตอนแรกจะบอกว่ามันเป็นสาย
เออ
แทรกไหมคือเราโทรไลน์กันแล้วก็ คุยกับคนมาเป็นร้อยๆคนไม่เคยมีเหตุการณ์ที่มันมีเสียงใครแทรกนะคะแต่
อืม อืม
อันเนี้ย เป็นครั้งแรกที่มันชัดขนาดเนี้ยแล้วเหมือนมีคนนั่งคุยอยู่กับเขาอะ
อืม
แต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่กล้าพูดให้น้องฟังแบบเยอะขนาดนี้นะเพราะกลัวว่าเขาจะกลัว
ครับ อ่า
นะคะแต่ก็ก็มามามาพูดที่หลังตอนที่ก็ยังมีการคุยกับเขาอีกก็ตอนที่เขาอะ มาอยู่แบบข้างนอกแล้วอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยก็แสดงว่านอกจากที่คุณลดาทักน้องเขาแล้วอ่ะเขาก็ต้องมีคนอื่นน่ะไปทักลักษณะเดียวกันเพราะดูเหมือนว่าเขารู้อยู่แล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขา
นั่นแหละ ค่ะ อืมจริงๆก็
มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตามเข้ามาเขารู้อยู่แล้วแสดงว่าเหมือนกับทุกวันเนี้ย
ค่ะ
เท่าที่ฟังจับต้นชนปลายมาคุณลดาครับคุณลดาบอกว่าได้ยินเสียงแทรกมาจากอีกฝั่งหนึ่งเขาบอกอ๋อเสียงแทรกใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรจะเล่าให้ฟังมันเกิดอย่างนี้ขึ้นแสดงว่าเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าทุกวันเนี้ยสิ่งสิ่งเนี้ยตามเขาอยู่
ใช่ อืม
อ้าว
อืมนั่นน่ะสิพี่แจ๊คเอาจริงๆแต่น้องเขาไม่เคยพูดเลยนะว่าเขารู้ว่าแบบมีอะไรแต่
ครับ อืม
มีอะไรตามแต่เขาพูดว่า
อืม
เขาอะเจอบ่อยมากทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กเขาเจอเยอะมากซึ่ง
อืม อืมอืม
ซึ่งจริงๆเขาเล่าหนูฟังหลายเรื่องแล้ว
อืม
ทีเนี้ยแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกัน
อืม
ต่อเนื่องกันเนี่ยอันเนี้ยที่พี่แจ๊คพูดหนูก็มาเอ๊ะนะเพราะว่า
อืม
พอเราได้ยินเสียงผู้หญิงปุ๊บน้องก็เล่าเรื่องเนี้ยมาเลยไง
อืมก็แสดงก็นั่นแหละสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่คุณลดาคุณผู้ชมผู้ฟังครับว่า
ค่ะ
น้องเขารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันมีสิ่งเนี้ยตามเขาอยู่อยู่จนปัจจุบันนี้ผมก็เลยถามไปว่าอ้าวแล้วน้องเขาก็นอกจากไปบวชแล้วเนี่ยเขาก็ยังปล่อยให้มันตามอยู่เงี้ยเหรอไม่ไปแก้ไขอะไรอย่างอื่นเหรอ หรือยังไงก็ไม่รู้
อืม อืมอย่างนี้ค่ะสิ่งหนึ่งที่หนูคิดนะน้องอ่ะมีความเคยชินกับสิ่งเหล่านี้มากมากพอสมควรเลยทีเดียว
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าน้องบอกว่าน้องเจอเยอะมาก
อืม
จนจนเขาแบบ เขาถามว่าเขากลัวไหมเขาก็กลัวแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า
อืม
ถ้าไม่ไปสนใจมันอะ
อืม
มันก็มันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
คืออารมณ์ประมาณว่าจะอยู่จะตามก็แล้วแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกก็ไปเองอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออ คงอะไรประมาณนั้นแต่หนูคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบตามหรือทำร้ายอะไรเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หรืออีกกรณีหนึ่งคือผู้หญิงที่ได้ยินที่ตัวหนูได้ยินเองอะค่ะ
อืม
อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเคสนี้ก็ได้
อืม
แต่ไม่รู้ว่าอะไรที่ตามเขาตรงนั้น
อืม เราก็ยัง
ค่ะอันนี้อาจจะเป็นอีกเคสหนึ่งก็ได้
เขาอยู่ที่ตัวเขาแหละว่าเขาจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง ถ้าเขาจะสบายใจในการที่จะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเขาตามมาเดี๋ยวก็ไปเองตามวิบากกรรมตามยถากรรมตามกฎของกาลเวลาใดๆก็แล้วแต่ก็คิดเพื่อความสบายใจก็ได้แต่ถ้ามันไม่สบายใจก็ลองไปหาทำนู่นทำนี่เพื่อ
ใช่ ค่ะ อืม
เพื่อปลดปล่อยสิ่งพวกนี้ออกไปจากตัวเราให้ได้เร็วที่สุด
ใช่ใช่แต่ล่าสุดอะค่ะได้คุยกันน้องก็ไปทำบุญล้างป่าช้าอะไรอย่างเงี้ยแบบไปช่วยเขาเก็บกระดูกเก็บอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ก็จะเป็นแนวสายนี้
อืม อืม ครับ ครับ
ใช่ก็อาจจะแบบ
อืม
ชินไปแล้ว
ครับผม
ค่ะพี่แจ๊ค
อ่ะโอเคครับคุณลดานั่นคือเรื่องของโรงแรมเพื่อนบ้านนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับน้องคนนี้นะ
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
โอเคได้คุณลดายังไงขอบคุณมากๆที่ไปเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ของคุณนู้นคนนี้เนี่ยมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรก็ติดต่อมาเหมือนเดิม
ได้เลยค่ะพี่แจ๊คยินดีมาก
โอเคคุณลดาดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ๆเช่นกันนะคะพี่แจ๊คและทีมงานแล้วก็ทุกคนเลยนะคะ
ครับผม ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก พลัส